ขก็ต้องกระสวัสดีบอแม่พี่น้องทุกท่านครับวันนี้ก็ไปอยู่กับผมบาบุกในรายการโอ้พิเชันท no ีวีอย cool ู่ก um, ันในเกมคริติก oh, ้าออนไลน์ก็กลับกันมาแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะครับวันนี้ก็มี สุดยอดแห่งการอัปเดตของเกมคิติก้านะครับนั่นก็คือตัวละครใหม่นั่นเองนะครับนะชื่อว่าอ e ีเคลร์อีเคลร์ชื่อจยากกัะนักสนมไม่จัดนะครับก็เป็นตัวละครที่อัปเดตก็มาใหม่ของเกมคร i ติก้าออนไลน์นั่นเองนะครับนะตอนนี้ผมก็สร้างตัวละครมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเลเวลหนึ่ง <laughs> ชื่อนมข้นหวานโอ้โ <laughs> ห oh สุดยอดจริงๆว้ยเกมดีวย้ยไลนก็ลองสกิลดูก่อนนะครับนะ รู้สึกว่าตัวนี้จะเป็นการผสมผสานไฮบริดนะครับระหว่างดาบและปืนนะครับถ้าเรากดขีดขวาเนี่ย อาจจะเป็นการยิงปืนนะซึ่งจะมีการโอ้โหหย็งแม้โมบิลิตีสุดยอดการกับและกดิ๊กซ้ายเนี่ยจะเป็นเหมือนกับดาบแสงดาบเวทมนต์โอ้โหเย็งแค่อย่างเต้เลยมึงไหนขอร้องแลตี้มาขอยิงแลตี้ขอผุมยิงหน่อยขอผมแทชขอผมแทชมาๆในๆลองแลตี้ลองแลตี้ลองแลลองพลังลองพลังเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะปาปังป้ปังปังปังป้งปังปัาปังปังปังป้าปังท่านน้น้าแย่งปอปได้ลองสกิลหน่อยโอ้โห มันเทพะเหลือเกินเนโหฮะ <c oughs> ผมรักผมรักเกมนี้ก็ตรงนี้แหละแ <c oughs> <c oughs> ม่เอ้ยหืมควันดีนี่แบบแกางเกงในนี่โผล่เลยลูกเอ้ยดอกต่างเปล่าแล้วชุดยศต่างเปล่าได้แหละตีนนี่หืมสกิลหนึ่งเป็นยังไงห <c oughs> น้าหน้าตบปังปังปัง,ปง,ปงแยแ่แม่แม่ไก่ซื่อนี่อีมายากกังกะคิดได้โตมาเองไอสัตว์จะเท่ <c oughs> แล้วเพื่อมึงไม่ลบไปกลัวหเหยียดผมมาพี่น้นนองเจาเ้าเต้ยตีย่ใจออกซิเจนให้ใจตัวลมเมื่อกี้เจา้เจาเกือบทำข้าหัวใจวายตายหัวใจวายตายนี่คืออะไรลุงเห็นลุงเห็นตัวกนอกผมใช่ไหมนะถึงจะได้หัวใจวายเนี่ยะแม่ถ้าหัวงูกดชิปนะฮะจะเป็นการเดชนะครับสำหรับตัวนี้นะก็จะมีการเคลื่อนที่ที่ว่องไวรวดเร็ว <c oughs> นี่นี่นี่ยายายาให้มันรู้ใชป้าใัวใจเป็นกลอยสุดยอดคอมโบสัตว์การกระโดดก็เป็นกุญแจสําคัญของการต่รอสู้อลองกดสเปกบาร์โอเคนะค แม,แมง่ายๆของง่ายๆของกล้วยๆเน่เน่นนควันหน้าเขาให้เห็ดแม่ควันหน้าควันหน้าควันหน้ากูควันหน้ากูควันหน้า,นา,นานเพรากูใช้ท่านี่ไ,ไอ้จัาลังกาเลเวลอัพเรียบร้อยแล้วในเลดี้ตีมีสกิลอะไรมั้งในข้อแรกสกิลตีก่อนดิสกิลดิอุ้จ้าอันนี้มันเพื่อสกิลได้ไหอ๋อเหมือนกับควันแล้วก็แด็ดซ้ายแด็ดขวาใช่ไหมโอ้มีสกิลโอ้โห ส่วนมากสก,กิลจะเป็นแบบว่าเป็นพวกสก,กิลแบบ AOE ทั้งนั้นเลยฮะดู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 ด,ดูในสุดยอดต่งกกางเปล่าการในตัวนี้นิ่ยยง,กกงกกนะโอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอดไอ้ยายนี่อันติเมลเหรอโอ้โหนี่มันเซ็ปมงสากุระขาเงโยชิแล้วนี่นี่ฮะเจ็ดเอย่างเที่ยงสัตว์เนี่ยก็จะมีสกิลบิงสกิลอะไรด้วยนะครับนะโอ้สุดยอดเป็นในแบบสุดยอดต่างเปล่าจริงนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอ,ขอผ่านเควสก่อนละกันนะไปเข้าวาร์ปเข้าวาร์ปมาอย่างแม่มามาตัวนี้ตึ้งไม่เคยกลัวไม่เคยกลัว นี่อะไรฮะตัวเฮี้ยไก่พันเหรอลูกมามามาเย็นแม่เย็นแม่มาบึ้งกวนหน้ากูวนหน้าบึ้งไม่กล้าอินซูนอีมาตะกัดชินาละแกโกเซไกโวติดแน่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 กวนหน้ามึงกวนหน้ามึงมีไม่ได้มึงทำไปไรกของมึงนี่เอ้ยมึงทำไปไรกของมึงนี่อ๋อเม่เฮ้ยเดี๋ยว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 เมื่อกี้มาเตอร์เราตาบอดนะเมื่อกี้ลุงตาบอดเหรอ โอ้โหอย่างงี้นี่ก็ไม่เห็นความงดงามของล่องตูด <laughs> ไม่เห็นความงดงามของล่องตูดปะไหมนี่ฮะแร่แระดิตาตึนบอดไหมแล้วอย่าหวาบนีแต่อายรีบไปหน้าเหยียดปอม <miss> นี่นี่นี่ดูดูวความงดงามโอ้ยนั่งทางงี้นี่ทางขายมันเป็นรูปตัวเอ <laughs> <ๆ>็ <laughs> มนี่แม่ป้อมชอบจังเลยเว้ยเกมนี้ตึง้งเว้ยในจุดยอดคอมโบจุดยอดคอมโบโอ้โหอย่างกับคิริโตะมาเองเฮ้ยท่านสองนี่มันอะไร โอ้ยชาหลัง้าเด้ดๆโคโคลรองไม่ตี่โคลรองไปที่โคลองไม่ตี้่าด่าอ้าจอดติดๆเว้ยไอดผมโอเคเริ่มนันเต้นต่อไปเลยลกไปเลยลกไปเลยลูกจัดไปมะทีนี้ใจลองลองคอมโบใช่ไหมคอมโบมาเลยคอมโบคอมจจยหนึ่งสองโอ้ยจุดอตับน่น่นี่นีน่เน่น่เน่่นเน่เน่น่นเนเนเนนเเเน เฮ้ยอย่าโชว์อย่าโชว์ขอร้องอย่าโชว์อย่าโชว์อย่าโชว์ได้โปรดอย่าโชว์โอ้โหอะไรทําไมทําเป็นโปรเพ็นจ์น่าเรือไงหาคิดว่าเวลเยอะแล้วมึงหลอยเรือไงเดี๋ยวเดี๋ยวใจมึงเจอนมข้นหวานแล้วมึงไปนั่งจำเฮียอะไรตรงนั้นวะเก็บมาเก็บตังเค์ปึ๊บปึ๊อไม่ไกลอีซื้อนี่อีมากับพี่บอกเลยสุดยอดตังปล่าสุดยอดตังปล่าควันหน้ามึงควันหน้าควันหน้า ควันหน้าเม่กาอิซุนิอิมาตามได้ดิยังยิงปืนรัวๆอย่างนี้กูว่ากูว่ขายเพลงนี้ได้ตั้งวันละมึงโอ้ยมาเป็นลกองเลยลูกเอ้ยอ้ามึงกูควันหน้ากูควันหน้ามึงกูควันหน้าควันหน้ควันหน้ควันหน้าบุญญาโอ้ยสุดยอดโบตรเมกาอิซุนิอิมาควันเนี่ยไป็ควันควันเจ็บไปกูควันเจ็บไปกูควันเจ็บไปกูควันทะเรียกว่า คอมโบแบบ 1K MMR เมื่อไหร่มึงจะลุมมันตายสักทีเนี่ยฮะเออเหยียดแม่เลื่อยๆตัวฮิดหนึงเหยียดปมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเ้ยเ้ยเ้เหยียดแม่มีโนตรงมีโนตอมึงไอมันดูดอะไบ้างใครเป็นก้อยน้องเอ้ยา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 คอมโบอย่างงี้นี่คอมโบอย่างงี้นี่ ควนหน้าึงกวนหน้าอันดาดาดามายสูนี่อมาสุดยอดคอมโบสุดยอดคอมโบคอมจจยเป็นไงล่ะไอสัตว์ กีโดดที่ไม่เหยียดพอมอากอีกกระโดงกระโเหลือเกินดูดูดูเดี๋ยวดูความเก็คคามันน่าแล้วก็ต้องมานั่งขยับขายมันเป็นรูปตัวเอ็มแม่หนอเศร้าเอ้ยไปเป็นแก้นผีดีกว่าน,าน,ออาน้องง้านมข้นหวาน <c oughs> ชื่อแม่งเฮียย้ยมากโอเคครับเดี๋ยวเราไปส่งเกดให้มันเดือบรอยก่อนนะครับนะเดี๋ยวจะมาใต้กันในเล็กันอีกทีนึงละกันนะครับนะก่อนไปนี่แบบ หนูเอ้ยล่องดำไปนิดแล้วเนี่ยต้องใช้ครีมอะไรอย่างนี้เนี่ยแม่พอแม่พี่น้องชาวไทยครับพุ่มพึงมาได้ให้เรดสกิลนี้ครับดูดูสกิลนี้สกิลเลเวลยี่สิบย็ดเคมันอย่างเท่เลยมึงดูดูดเบลดเดตนี่มีการบักดาบแล้วก็ทิ้งดาบไปมาไปมาโอ้โห,โหนี่มันสุดยอดสกิลคิริโตะในขวัญเลยดิว่าฮะแม่แต่ที่ออสกิลนี้เป็นอันตาการเพิ่มสี่ก้อนนะเออแล้วก็สกิลสุดท้ายนี่เป็นอะไร สัตว์โอยโคตรเท่เลยอีเฮ้ยมาเตะขาตัวนี้ผมชอบผมชอบคือรู้สึกว่าไอตัวอีแคลนเนี่ยชื่อมอง <laughs> อีแคลนเนี่ยนะครับจะเป็นตัวละครที่มันไม่น่าจะมีก็เ,เรียกว่าเป็น,เป,นเป็นอาชีพแยกนะครับเหมือนเหมือนกับอาชีพดื่นเช่นเอออย่างเช่นวอิเออร์เนี่ยเขาจะแยกเป็นเบิร์ดซ์กเดมอนเบลดอะไรอย่างงี้นะครับแต่ว่าสําหรับตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะไม่มี ไม่มีอาชีพแยกเลยนะครับแล้วน่าจะเป็นแบบแบบอาชีพเดียวเดียวเลยนะครับนะอัพแต่สกิลอย่างเดียวเลยถดอ๋ยวก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าก็โอเคนะเออไม่ไม่ไม่ต้องมาแบบกังวลเรื่องการเปลี่ยนสายนะครับสามารถเลือกใช้ได้ว่าเราจะต้องการถนัดเซตสกิลอย่างไงนะครับผมว่าก็ถือว่าเป็นอะไรแบบว่าสุดยอดถ่างเปล่าเหมือนกันนะครับนะโอเคครับตอนนี้ผมรับเควสมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วน่าเดี๋ยวรอกาวไปตะรุยกันในดันเจี้ยนดีกว่าพี่น้องเจ้าไตาเอ,อ้อโอ้ยเพลงมันหลอกทุกใจกัด มันลงตุงมใจคันมาถึงต้อเปิดยิงก่อนเลยคนจริงมันต้องเอาปืนยิงไอสัตว์เ้ยถือว่าป้านี่ป้าไปทำนมหรือเปล่านี่ฮะป้ามาลุยกันต่อเย็ดผมเจ้าเขาเรียกว่านารีปิดชีพนารีปิดชีพดูซะก่อนโอ้โหไม่เน้นโชว์ท่อนบนเน้นโชว์ท่องล่างอฮ้ย้ย้อย่าเหยียแม อยจะโจมตีจากข้างล่างเงียดแม่มึงตรุยมึงตรุยเงียดแม่มึงอย่างนี้นี่มันไม่ใช่มันไม่ใช่ลูกกระเช้าเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะสกิลของพี่น้องสกิลของพี่เงียดแม่ปึ๋งปึ๋งเรามึงปื๋งอยาอย่าอย่าไม่ไกลซื้ในอินีอลไอ้มือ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 มูอมือมูมูมูอ๋อมูอมือมือหงตามมวิหงตาม ปล่อยข้อมูไปล่อยข้อมูขวัญหน้าขวัญหน้าขวัญหน้าเดี๋ยวนี่กูจะยิงมึงจากข้างหลังนี่เป็นยังไงล่ะฮะการโดดเข้าข้างหลังนี่เป็นยังไงโดดเข้าข้างหลังนี่ลูกขวัญหน้าเฮ้ยขวัญหน้าเปิงปื๊ดปิงปื๊ดฮ่่จีดอลจิตแม่เห็นยฟอมเป็นยังไงนะลูกฮะรู้จักป่อคีริโตเวอร์ชั้นแปลงเพศไอ้สัตว์เอ้ยโอ้โหว้าวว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 วมวววววววอวววววันวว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 งสนใจแบบ ชวิงกิ้งชวิงกิ้งโอ้ยตูนนี่หน้าตีเพี้ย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 ก็มองเป็นห้องบอสในโรงแรลทีตี้แย่แม้ว่ามันร้อยเกิน้อยมากแล้วเมื่อเย็นไปเปิดประเดิมยิงไปก่อนคนจริงนี่ต้องชักปืนยิงมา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 ในบอนอยู่ในเด็กเวนน่าเราดิฮะเด็กเวนเด็กเวนควันหน้าควันหน้าอย่าาาา นี่เน่่เน่น่เ่สุดยอดคอมโบสุดยอดคอมโบสุดยอดคอมโบหน้าหน้าปับบปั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 บปไม่ให้ลุกกูไม่ให้มึงลุกแค่นี้อ้ากางว่าโดจริงไอ้มา หน้าดูผีบิดขค้เกียจเล็กน้อยแล้วก็ทําขายมันเป็นรูปตัวเอ็ม <c oughs> มีการส่งยิบเล็กน้อยหัวใจพี่ดีเทตจะระทวยน้องนมข้นหวานเอ,อ้ยขอดูร่องนมหน่อยได้ไหม <c oughs> อยากเวนี้ได้ปืนไหมกันเนอะอจับเอ็กแท็กพาวเวอร์สองร้อยสี่ิบสี่ยันแม่รับมาเดีูยวนนี้ตึง้งอ,อ๋อให้เราไปควานบุมเม้นเลยจะไหมโอเคไปเลยพี่น้องกี่การเดินเหรี <c oughs> ยมพ้อมในเรตตี มีสกิลใหม่ให้ปลดล็อกใหม่โอ้จ้าโอ้เดียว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 สกิลนี่มันเคยได้ไหโอ้โอ้โอ้ my god โอ้โอ้โอ้ให้คือใมันให้เรากดสกิลนี้ใช่ไหมสกิลหนึ่งสองโอแล้วก็ขิดซ้ายค้างโอ้โอเคโอเคโอเคเอ็มอันเดอร์สเตนเอ็มอันเดอร์สเตนโอ้โอ้ my god โอ้ตัดแรงดิโอ้ เต็งเต่งมีแคว้นหรือยังกัะเต็งเงือ่ืองืขนาดสกิลนี่ยังใหญ่เป็นบ้ามันทิ่มแทงเข้าไปในดวงตาไม่คุยเลยเติร์นไม่คุยไม่คุยไม่คุยพวกไม่คุยพวกไม่คุยไม่อ่านไม่อ่านแก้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 เติร์นแก้ให้เร็วเร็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 ไม่อ่าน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 เออไม่ไม่อยากไม่อยากเซเวนากับผู้ชายโอ้ อยากจะเป็นเส้นผมเหลือเกินก็ทะเลาะกครดีว่าอยากจะเห็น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 นมเอบิซีแล้วก็เห็นกางเกงในเอบิซีนะครับก็สามารถมาเล่นกันได้นะครับที่เกมกิติกานะครับของค่ายไปปาร์กนะ ถ้าลองเจอครับพี่น้องนมข้นหวานนี่ก็อย่าลืมตักใจกันด้วยนะครับก็บ่าวบูมเองนะครับใครที่เจอเอพีแบบเอพีซีแบบสุดยอดเซ็กซี่อึมๆก็อย่าลืมพาบ่าวบูมไปดูด้วยนะบ่าวบูมจะได้เก็บปิ้นสกรีนเอาไว้ไอ้จ้าเกวได้น้องขยับขายมันเป็นรูปตัวเอนคอ z o o ก็ไปดูด้วยโอ้โหสเกลมันดีขาดพี่น้องเอ้ยนั่นมันนวดนมไหมวะจายไหมวะนายจายไหม <c oughs> แม่เอ้ยรุ่โดดจริงๆ,ๆเว้ยเธอมีแควนอะไอย่างล <c oughs> okay, ู้นโอเคเดี๋ยวเราไปรุ่ยดันเกณยนกันดีกวา่าได้ต้นสุนสกิลไหมโดวยวมันเป็นเนะ okay, ป็นพื้นนะโอเคปัมาพี่น้องเจ้าไยเห็ียดปมในโคเลตี้กดต้าหนึ่งกดต้าสองก็กดกดค้างใช่ไหมกดกลางไหนไหนไหนมันใจเป็นปือดดป้อดดวะมันใจเป็นปือดด้อวะอ่ะมันใจเป็นปื้อวันสกิลนี่เห็ียดปมในโคเลตตี้ สกิลเลเวลสองกดกดซ้ายค้างเพื่อลูบรวมดาบเข้ามาโจมตีศัตรูใกล้ๆเนี่ยนะกดท่าดึงไปแล้วกดซ้ายค้างอ๋อโอเคโอเคกดท่าดึงไปแล้วกดซ้ายค้างนี่กูกดซ้ายค้างไปแล้วไออ๋อเนเนเหมือนมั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 นจะได้มันจะได้เมื่อกี้เหมือนเหมือนจะใช่เหมือนจะใช้เนี่ยนี่นี่นี่อ๋อโอเคเหยียดพรอมใจไปแล้วเหยียดแม่ นันดานันดาอ๋อคือคือมันคือมันต้องกดกดบลิงก็ไปก่อนใช่ไหมโอเคโอเคก็ใจแล้วแอมอันเดอร์สตูดแอมอันเดอรสตูดเ้เเนเเเ็ดฟอเป็นยังไงอะไรกนานาเขาเรียกเพลงดักเห็งรักมึงปืนมึงปือย่าย่าบอกเลยบอกเลยว่าทรงพลังทรงพลัง The power the power บอกเขาไปได้มามามาเย็นไหมมึงมามึงมามึงมาจึ้งมึงมามาเหรอมาเหรอมาเหรอยายาลูกยาหน้าหน้าหน้าดูดาบดูดาบดาดานาแกควันดาบก็เที่ยมลงมาเลยสัตว์เย็นไหมหุ่นย่นหุ่นย่นวุ่นย่นวุ่นจุดจึ๊งแหละปืแล้วมึงเจ็บไหมยาของโบเดียวตายวันนี้บันกิ้ว ไม่ไกลสุริบอควันสตีหยัดผมเอ้ยตื่นเตือนตือนมึงตื่นหยัดแม่เป็นตังค์อู้งั้นได้ยังไงอย่าลูกยาอยายาพี่นี่แบบโอเวอร์พาวเวอร์โอเวอร์พาวเวอร์โอเวอร์โอเวอร์พาวเวอร์โอเวอร์พาวเวอร์สุดยอดละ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 สุดยอดมาตัวเยี้ยอะไรเนี่ย ไอรอนแมนเวอร์ชั่นพลังเคเหรอยายลูกยายยายยายิงบีมไอ้จ้าเหยียดพอมุกเดิมเมุกเดิมเดิม,มเน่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 น่่เป็นยังไงเป็นยังไงไอสัตเดวเดีย๋ยวเดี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 ๋ดี๋ดีทำไมเลือดมึงน้อยอยังวะแล้ทำไมเลือดมึงน้อยยังนี่คือได้แค่นี้เหรอฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่อ๋โหการเคลื่อนไหวแสงเชิงจา้าเหยียดพอมควันหน้าเหยียดเมยายมันสิบ้างใครเป็นก้อยเหยียดพอมฮ่า <c oughs> นั่นนาบิดขี้เกียจเล็กน้อยเพราะกขบขยับขาบุ้ตัวเองแล้วก็ส่งยิ้มให้โอ้ยแม่มันโดนใจและเกินมันปักจึกก็ไม่ได้หัวเจยโอเคครับสำหรับวันนี้ป้อบาบุมก็ต้องรากไปก่อนนะครับสรับใครเดี๋ยวมาจมมาแรมไมรก็ตามแต่สามารถเล่นกันในรายการ o l t m a t TV นน Channel นะครับในวันนี้ก็มาเล่นเป็นทานด้านของตัวอล,อละครอีเคล กูตั้งชื่อมึงเป็นอีเคร์ได้ไหมฮะนะครับก็เป็นตัวละครใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับสำหรับเกมกิติก้านะครับสำหรับใครที่ว่าชอบแบบแบบเด็กแบดบอยแบดบอยหน่อยๆนะครับซนๆซนๆนะซนๆแน่นๆซนๆแน่นแน่นก็สามารถมาเล่นกันได้นะครับของกิติก้าเปรี้ยปากนะครับเดี๋ยวบางบุงก็จะแปะไว้ใต้ดินเสกดินจันละกันไอสัตว์ใครเป็นมาบังนมวะ นะก็ใครที่อยากจะเล่นนะครับก็สามารถมาเล่นกันได้นะครับนะก็อย่างที่บูมบอกนะครับจะแปะไว้ได้ที่สคริปต์ท่านนะครับใครที่เจอคนที่ชื่อนมก้นหวานนะครับเล่นตัวละครนี้ก็อย่าลืมทักทายกันด้วยนะครับบ่าวบูมก็รู้สึกว่าติดใจเหลือเกินในตัวละครนี้นะมันเป็นตัวละครที่แบบว่ามีบลิตี้พร้อมทั้งการโจมตีที่รุนแรงนะครับแล้วผมว่า เทาไป p ีวเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่แบบว่าน่าจะร้อยแรยงแกงหุบเลยนะครับนะโอเคครับสำหรับวันนี้ป้อมบาบูว่ต้องรากันไปก่อนนะครับนะไว้เจอคลิปหน้าครับเดี๋ยวก่อนไปก่อนไปขอขอซูมขอซูมโอ้โหมาเป็นลูกเลยมึงเอ้ยทั้งขาวทั้งสวยทั้งมวยทั้งอึมละมึงเอ้ยไว้เจอคลิปหน้าครับบายบายกระโปรง